เปิดปืนเลยนะเซ เอาผ้าผ้าวางถังชมพูว่าผ้าวางถังชมพูผ้าผ้าเอาวางไหน ผ้าผ้านะผ้าเหลืองน่ะวางไว้บนถังชมพู ผ้าสีเหลืองน่ะผ้าสีเหลืองน่ะ เออวางบนถังชมพู น่าเดินเข้าไปเคลียร์ดิ
เข้าไปเคลียร์ดิ
ถูกต้อง เอาถังน้ำเงินมาริมดิเอามาริมเอาถังน้ำเงินไว้ริมถังน้ำเงินมาไว้ริมริมจะได้สวยๆเหมือนกัน อ่าถูกต้อง ไปปิดปืนให้เพื่อนปิดปืนปิดปืนรอปิดปืน มันต้องทำงานคู่กัน เข้าใจนะพี่น้องครับ มันตอนนั้นคู่นี้เราเห็นแล้วนะว่าน้าอู๊ดล้างช้านะ เราเห็นแล้วว่าไม่ไม่ไม่ลื่นราบลื่นเพราะเป็นครั้งแรกใช่ไหมเราเห็นวิดีโอนี่เขาจะดูเหมือนช้าแต่เขาเร็วนะปุ๊บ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 เขาจะเป๊ะแมทชิ่งกันดีมากโซเห็นไหมอาวุธอาจจะเกร็งไปหน่อยช้าไปหน่อย คู่ต่อไปเตรียมรถสีดำครับคู่ต่อไป ใครครับคู่ต่อไปอนบนึกเลยใครคนต้องโดน
โอ้ต้องอาชีพได้ทั้งสองคนนะครับ
อ่าโดนโดนเดี๋ยวอีกสองคน เข้ามาฝึกหมดทุกคน ทุกคนทำงานได้ในร้านได้หมดทุกหน้าที่ไม่ต้องกลัว
ไปจับปืนสองคนไปจับปืน
วางแผนเลยสองคนต่อไป
ไปจับปืน
ต้องฝึกทุกคนถอดแหวนนาฬิกาเลยครับ
หาคนจับปืน
พร้อมเอาปรบมือให้ทีมแรกเลยครับ ขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวย้ายถังครับรถออกแล้วก็คันดำจะถอยเข้ามาที่เดิมหยุดหยุดเลยฮะ กดวิดีโอ
ผมกดอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคได้ หายไปเลย